พิมพิมประภา คุณแม่โพสต์เดือดแหกลูกสาวตัวเอง สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวร้อนในวงการบันเทิงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ของนางเอกสาวพิมพิมประภา ได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดแหกลูกสาวค่ะ อ้างปลดหนี้ท้าโชว์ statement กันเลยค่ะ วงในก็เมาส์กันต่างๆ นานานะคะ และทางบันเทิงช่อง 8 เนี่ยก็ได้ออกมาเมาส์ข่าวนี้ให้เราฟังประมาณนี้ค่ะ ครอบครัวของพิมเนี่ยมีปัญหากันแต่ไม่ชัวร์ว่าพ่อกับแม่เขาเลิกกันหรือยังแน่นอนอะไรยังไงนะคะ และปีที่แล้วนะคะก็มีการโพสต์รูปครอบครัวที่มีแม่เป็นครั้งสุดท้ายในภาพนั้น หลังจากนั้นก็ไม่มีรูปแม่อีกแล้วค่ะ มีคนสังเกตนะคะว่าช่วงหลังๆเนี่ยครอบครัวพิมไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน ก็จะมีแต่พ่อแม่ไม่ได้ไปด้วย และมีคนออกมาเล่าว่าชีวิตแม่เนี่ยลำบากมาตั้งแต่ช่วงโควิด แม่เป็นแม่ค้าที่พยายามจะขายทุกอย่าง ซึ่งวงในนะคะก็เปรียบเทียบชีวิตของพิมพ์และแม่ค่ะ ว่าเป็นแม่ดารามาขายของตามตลาดนัดใช้ชีวิตลำบาก ในขณะที่ตัวพิมพ์เนี่ยนั่งกินโอมากาเสะมีแฟนเป็นไฮโซค่ะ บอกเลยนะคะว่าแต่ละอย่างที่แม่โพสต์ออกมาเนี่ยค่อนข้างแหกและแรงมากๆค่ะ ยังไงก็ไปฟังที่พิมพ์ให้สัมภาษณ์กันค่ะ
แล้วก็ป๊าก็ หาทางออกกันอยู่ ต้องบอกตรงๆว่า มันยากมากสำหรับ พิมมองว่าครอบครัวพิมก็เป็นครอบครัวปกติครอบครัวหนึ่งที่ เราก็ใช้ชีวิตกันปกติเลยเราก็มีช่วงเวลาที่มีความสุขกันมาตลอดตั้งแต่เด็กคือป๊าป๊ามามาก็เลี้ยงดูพิมอย่างดีแล้วก็พิมก็เป็นลูกที่ได้รับความรักอย่างเต็มที่ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะคะคือ พิมค่อนข้างที่จะมั่นใจในทุกอย่างที่พิมพูดและทุกอย่างที่เราทำเพราะพิมมั่นใจว่า พิมเองก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ในฐานะลูกคนหนึ่งแล้ว พิมเคารพการตัดสินใจของแม่ค่ะ แล้วก็อยาก ขอร้องทุกๆคนที่ดูอยู่อย่า คือหนูเห็นคอมเมนต์บ้างแล้วอะไรเงี้ยอยากขอร้องว่าอย่าไปว่าอะไรเขาเลย เร็วนี้แต่ว่าเรื่องเนี้ยพิมขอโทษจริงๆที่พิมขอไม่พูดถึง detail เพราะว่ามันเกี่ยวกับน้องสาวพิมที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเลยอะไรเงี้ยไม่อยากเอาเขาเข้ามาเป็นห่วงความรู้สึกทุกคนในบ้านเลยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของคนภายในครอบครัวเนาะแอดมินก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ FC ทั้งหลายนะคะ เวลาคอมเมนต์อะไรก็อยู่ในความสุภาพนะคะ อยู่ในขอบเขตเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพิมพิมประภาด้วยนะคะ ขอให้แม่ลูกเนี่ยปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ยังไงก็ครอบครัวเดียวกันค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset